สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกับครูอีกแล้วนะคะ Kru Capsule ครูสุรีฉายตระทองนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นะคะ ในวิชา ประวัติศาสตร์นั่นเองนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่อง ยุคสมัยและหลักฐานทางประวัติศาสตร์ค่ะ ยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะคะ ยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการแบ่งช่วงเวลาในอดีต และก็เหตุการณ์สำคัญในอดีตนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ Kru Capsule จะพานักเรียน ไป ย้อนเวลานะคะ ไปหาเพื่อน ในสมัย ยุคหินนะคะ ยุคหินก็คือมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์นั่นเองนะคะ จะแบ่งออกเป็น 3 ช่วงนะคะ ก็คือยุคหินเก่า หินกลาง และก็หินใหม่นะคะ และก็ วิวัฒนาการจากยุคหินก็จะกลายเป็นยุคเหล็กนั่นเองนะคะ แล้วก็จะเป็นยุคสมัยประวัติศาสตร์นะคะสำหรับการแบ่ง ช่วงเวลานะคะของยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะคะ เราจะแบ่งออกเป็น 2 ช่วงนะคะ ก็คือยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์ และยุคสมัยประวัติศาสตร์นะคะ โดยเกณฑ์ในการแบ่งนะคะ เขาจะใช้เกณฑ์ก็คือการพัฒนาด้านเทคโนโลยี นะคะ ต่างๆไม่ว่าจะเป็นวิธีการทำเครื่องมือเครื่องใช้ รวมถึงนะคะ เอกสารหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรและไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ทั้งหมดนี้เรานำมาใช้เป็นเกณฑ์ในการแบ่งยุคสมัยออกเป็น 2 ยุคสมัยนะคะ สมัยก่อนประวัติศาสตร์นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ยุคใหญ่ๆด้วยกันนะคะ ก็คือ 1. ยุคหิน 2. ยุคโลหะนั่นเองนะคะ ส่วนยุคหินก็จะแบ่งออกเป็น 3 ยุคด้วยกันนะคะ ก็คือยุคหินเก่า ยุคหินกลาง และก็ยุคหินใหม่นั่นเองนะคะ ส่วนยุคโลหะก็จะแบ่งออกเป็น 2 ยุคเหมือนกันนะคะ ก็คือ ยุค สำริดและก็ยุค เหล็ก นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ สมัยประวัติศาสตร์นะคะ แบ่งออกเป็น 5 สมัยนะคะ คือสมัยก่อนสุโขทัย สมัยสุโขทัย สมัยอยุธยา สมัยธนบุรี และก็สมัยรัตนโกสินทร์นั่นเองค่ะ สมัยก่อนประวัติศาสตร์นะคะ มนุษย์ในยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์นี้ ยังไม่มีการประดิษฐ์นะคะ ตัวอักษรขึ้นมาใช้ ดังนั้นในการที่ เราจะศึกษานะคะ มนุษย์ในยุคนี้เราจำเป็นจะต้องศึกษาจาก เครื่องมือเครื่องใช้ที่ส่วนใหญ่นะคะทำมาจาก หินนะคะ หรือโลหะ และก็นอกจากนี้ยังสามารถศึกษาได้จากโครงกระดูก ซากพืช ซากสัตว์
ยุคสมัยหิน เมื่อราว 2,500,000 ปี มนุษย์รู้จักการนำหินมาประยุกต์ใช้เป็นอาวุธและเครื่องมือเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน นักโบราณคดีจึงได้นำหินมาจำแนกออกเป็น 3 ยุค ได้แก่ ยุคหินเก่า ยุคหินกลาง และยุคหินใหม่นั่นเองค่ะ ยุคหินเก่า มนุษย์ยุคนี้อาศัยอยู่ในถ้ำหรือเพิงผา มนุษย์ยุคนี้ยังไม่มีความรู้ในการสร้างบ้าน ยังไม่มีการทำเกษตรกรรม ดำรงชีวิตโดยการหาของป่า ล่าสัตว์ และเก็บผลไม้ตามป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ เมื่อใดที่แหล่งป่าที่อยู่อาศัยมีความอุดมสมบูรณ์นั้นหมดลง ก็จะอพยพย้ายถิ่นฐานไปยังแหล่งต่อไป มีการนำเครื่องมือเครื่องใช้แบบขัดหยาบที่ทำมาจากหิน ซึ่งมีลักษณะหยาบใหญ่และหนานำมาใช้ในการล่าสัตว์ มีการนำขนสัตว์นำมาทำเป็นเครื่องนุ่งห่ม การใช้ไฟในการให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายและการประกอบอาหาร การทำพิธีกรรมโดยการฝังศพ มีการนำอาวุธและเครื่องประดับไว้ในหลุมฝังศพด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีการสร้างสรรค์งานศิลปะในยุคนี้นะคะ ได้สร้างสรรค์งานศิลปะเกี่ยวกับภาพวาดบนผนังถ้ำสะท้อนให้เห็นเกี่ยวกับความเป็นมาการดำรงชีวิตของมนุษย์ในยุคนั้นๆด้วยค่ะ ยุคหินกลาง เครื่องมือหินในสมัยนี้จะมีความประณีตกว่าสมัยหินเก่า มนุษย์ก็ยังหาของป่าล่าสัตว์อยู่เหมือนเดิมค่ะ ยุคหินใหม่ มนุษย์ยุคนี้มีความเจริญก้าวหน้า มีการพัฒนาทำเครื่องมือเครื่องใช้ให้ง่ายต่อการใช้งาน โดยการนำหินมาขัดทั้งสองด้าน ให้มีความละเอียดและประณีต สามารถใช้งานได้ ง่ายโดยการเฉือนตัดหั่นเนื้อสัตว์ได้อย่างง่ายขึ้น มีการทอผ้าและนำเส้นใยต่างๆที่ได้จากธรรมชาติมาทำเป็นแหและอวนในการจับสัตว์น้ำ ลักษณะอีกหนึ่งประการที่มนุษย์ยุคหินเก่าและยุคหินใหม่มีความแตกต่างกันก็คือการเพาะปลูกและการเลี้ยงสัตว์ การเพาะปลูกที่มีความซับซ้อนมากขึ้น เช่นการปลูกข้าวและปลูกพืชอื่นๆ ได้แก่การปลูกฟัก บวบ และถั่ว การเลี้ยงสัตว์ที่มีขั้นตอนและวิธีการเลี้ยงได้มากขึ้น เช่น การเลี้ยงวัว แพะ แกะนะคะ ทำให้มนุษย์ยุคหินใหม่ไม่ต้องเล่ร่อนหาอาหารเหมือนแต่เดิม มนุษย์ยุคนี้นะคะยังสามารถเลือกตั้งผู้นำในการสร้างกฎเกณฑ์ให้เป็นหลักแหล่งและมีระบบช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีระเบียบแบบแผนของสังคมเป็นเครื่องกำหนดความประพฤติ มีพิธีกรรมที่เป็นแบบแผนเดียวกัน เช่น ประเพณีฝังศพ ยุคโลหะ คือยุคที่มนุษย์นำโลหะมาประดิษฐ์เป็นเครื่องมือเครื่องใช้และเครื่องประดับ เช่น สำริด เหล็ก สามารถแบ่งย่อยออกเป็น2ยุค ได้แก่ยุคสมัยสำริดและยุคสมัยเหล็ก ยุคสำริดเกิดจากการแบ่งย่อยสมัยต่างๆ โดยการนำโลหะมาทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ รู้จักการนำแร่ทองแดงมาทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ รู้จักการนำแร่ดีบุกมาผสมกับแร่ทองแดง เราเรียกว่าสำริดนั่นเองค่ะ ในสมัยนี้แร่สำริดยังมีความสวยงาม แต่ก็ยังคงมีความอ่อนและไม่แข็งแรง จึงนิยมนำสำริดมาทำเป็นเครื่องประดับและของใช้ต่างๆค่ะ ยุคเหล็ก มนุษย์มีความเจริญก้าวหน้าทางด้านหลอมและถลุงเหล็ก จึงนำเหล็กมาทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้และอาวุธ เพราะเหล็กมีความคงทนและแข็งแรงกว่าสำริด นอกจากนี้ก็นำเหล็กมาทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ในการเกษตร เช่น จอบ มีด และเสียม ทำให้ความเจริญก้าวหน้าทางด้านการเกษตรในสมัยเหล็กนั้นมีความก้าวหน้า การเพาะปลูกได้ง่ายและหลากหลายมากขึ้นค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราได้เรียนในเรื่องของยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ไปแล้ว นักเรียนก็ได้มีความรู้ในเรื่องนี้มากขึ้นเลยใช่ไหมคะ ต่อไปเดี๋ยวครูจะถามเล็กๆน้อยๆนะคะ ทบทวนความรู้ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมนะคะ ทบทวนบทเรียนของเรา เดี๋ยวครูจะถามว่า ยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะคะ เขามีเกณฑ์ในการแบ่งออกเป็นกี่ยุคคะ คำตอบก็คือ 2 ยุคนั่นเองนะคะ ก็คือยุค ก่อนประวัติศาสตร์ และก็ยุคประวัติศาสตร์ใช่ไหมคะ
สำหรับงานในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนสแกน QR Code แล้วก็เข้าไปเล่นเกมในเรื่องยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ ได้คะแนนเท่าไหร่แคปหน้าจอส่งลงไปในอัลบั้มกลุ่มวิชาประวัติศาสตร์นะคะ และก็อย่าลืม เขียนชื่อตัวเองทุกครั้งเวลาส่งงานด้วยนะคะ
สำหรับชั่วโมงต่อไปนะคะ Kru Capsule จะพานักเรียนไปเรียนรู้ในยุคสมัยประวัติศาสตร์นะคะสำหรับชั่วโมงนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย